สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ กินอาหารเช้าด้วยกันนะครับ วันนี้ก็จะมีข้าวหลามนะครับผม ข้าวหลามพื้นบ้านของไทยใหญ่นั่นเองนะครับ นี่นะครับ
หมูทอด
ครับดูทั้งรูปเลยนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม
ข้าวปุ๊ก
แล้วก็จะมีข้าวโป๊กด้วยนะครับ
ข้าวตังนะ
ข้าวตำงาจี นะครับมีสุนทรพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องไต้ครับกูวันกูเมืองค่ะเนาะจะเข้ามาตุยจะสื่อเมืองใต้ค่ะอย่าลืมกดติดตามนะนะ นี่เป็นข้าวปุกจีเมืองครับพี่น้องครับเพราะตุ้ยแต่ว่าห้างดีค่ะเนาะแต่ว่าเข้มนะฮะอร่อยนะ
ตำเมื่อ
เนาะนี่ก็ผักส้มเช้าค่ะเนาะอะไรมาลงตรงตักพี่น้องเขาถึงเนาะว่ะ นี่ก็ตั้งหนึ่งหมูโคนอีกนี่ฮะ
พริก
ในแต่น้ำพริกถั่วเน่าค่ะนั่นแหละ
ใส่คิ้ว
อ๋อใส่ฮักก็มีกา เอาค่ะมาค่ะกูก็ค่ะกินกันมาค่ะเนาะให้เขาทำงานเนี่ยนะใจเสือแดง นี่ข้าวหลามตั้งแต่นำแล้วเนี่ย ข้าวหลามล้วนๆครับพี่น้องนะฮะ ลายเฮ็ดก็เหมือนจังคาเฮ็ดลงกับมือปีเลี้ยวค่ะเนาะ เสียงนกเสียงหนูธรรมชาติเขามันนั่นแหละ เอาลงเดือดนะฮะ อืม อ๋อมันเข้มแล้ว วันไหนเขาย้อนไถ่หูไปกั้ม ตามผักสวมกันนะใจเสือได้เนาะ อืมเดี๋ยวละ <laughs> พี่น้องเขาว่ามีหูอีกเนี่ย <laughs> ไถ่หูกันอีกนะฮะ เรือนเจียงเรือนกำเมื่อเขากัด กำพองหลีเป็นวัดฮักชู้จูกันในขณะน้องเมืองเขาได้ <laughs> นี่คือความปู่ปัญญา <laughs> เขาสอนมาไว้ฮะเนาะ งานเรือนเจนตีมนเขาเอาหรือว่าในวันเรือนเจนมนเขาเนี่ยวันนั้นเนี่ย วันเรือนเจนมน เขาปลุกนะบนตัวเรื่องป้อนอยากกินครับพี่น้องแบ่ง เขาปลุกเมื่อห่อเอามือตำเฮ็ดออกฮะนะมันใจขึ้นใส่เครื่องครับ งาดูเป็นก้อนเป็นก้อนตัว ก้อนออกตุยๆเลย ทุกอย่าง บ่เป็นน้องดังไรค้าอะไรดังบางหลวงนั่นได้แต่กิน ข้าวปุกดังผักสมชาเนี่ยนะ พี่น้องเขาดังปวดห้องได้
อ๋อนะ
จะกินข้าวปุกดังโนสี น้ำนม นี่ไหนนะครับ แต่ว่าก็ตั้งหลายก็บางเนาะแตกอันนี้ยิดต่างยิดเท่านั้นเอง แต่ว่าลุงเสือได้หายแล้วกูตั้งวะ
No.
อืมมีคนไปตื่นนะ
สมมติมอง
อ๋อ อันนั้นปีเป็นไฟฟ้าเป็นพ่อเป็นแม่
น่าก็ได้แล้วป่ะ
ใหญ่หมดแล้วเนาะ
เมื่อวานน่ะนะบอกนั่นเลยโอนมาหรอ บอกแบบจักข้างไหนมันเลยโอนมาหรอ
แม่นพอออกให้ไหนมันเต็มนั่นหรอมันติดแข็ง เพราะว่าให้ไหนมันหมดอืมครับ ช่วงนั้นก็ก็ข้ามบตัน เลยลงมาตกตักพี่น้องเขา ก้อยก็อย่าไปลืมติดตามขนมนำขนม ข้าก็ในไฮของไหนว่าขัดตั้นข้าก็เลยมาถ่ายคลิปเป็นพี่น้องเขา มันได้เอาเสียงธรรมชาติ เสียงสภาวะ เสียงนกเสียงหนู
อืมแล้วเฮิรน
ว่าต้นไม้ไม่มีเรา นะ ในขณะ เอาลูกนกนำนะเนี่ย
ดูยังดูยังเป็นไก่เป็นไปเกิด เจ้าอยู่
มันมีเสือแล้ว ต้องพยายามของกูแล้ว
มีปากแก้วเลย
อืม นี่มากินข้าวหลามมัน เอาเลย หมกเรื่องหนึ่งหมดเลย
อืมนะคะ
อืม
คือว่ามันอ่ะ
มีน้ำขนาดมันมีตั้งเตอเนี่ยจังไข่
น่าเสียงไปแล้วก็
น้ำน่ะ ข้าวหลามอะไรเนี่ย เนี่ยพวกคนโกงเลยแข็งกับมันก็ไปไม่เห็นไง นี่ครับเมื่อปีแล้วเขาคาล่วงมันพี่น้องครับ แต่ก้อนออกตุยๆครับ ข้าวหลามนั่นแหละกินหนึ่งปีปอครับพี่น้องครับ
No.
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับข้าวหลามเนี่ยคือ ถ้าเป็นภาษาของผมนะครับ กินได้แค่ปีละครั้งเท่านั้นเองเนี่ยมันจะกินแค่หน้าหนาวเท่านั้นนะครับ
มันก็เหมือนกันนะคะ
ครับ
ภาษาไทยภาษา เผ่า
นี่ไม่มีน้ำตาลอะไรทั้งสิ้นครับ ข้าวเปล่าๆนุ่มมากเลย มันเหมือนกันแล้ว ลูกค้าวันนี้ก็เค็มบ่ยาวขนมเนียงครับไม่ข้างในไม่ต้องตักพี่น้องเขา กูพี่น้องเขาว่าจะเสือหายก่อนแล้วนั่นได้หายก่อนแล้วข้างนอก
เหตุการณ์ให้งาน
นี่ งอ พอดีวันไหนก็ทำเป็นวันผ้าใหญ่ก็หยุดการหยุดงานกัน มาให้ข้าวหลามเลี้ยงครอบครัวข้ามไปให้เลี้ยงถึงน้อง เอาครับมาสู่ข้างนอก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมตัวเองนะครับ เอาครับพี่น้องค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ที่สำคัญก็คือกดกระดิ่งมันค่ะเนาะ เพราะว่าใครอ่านใจเสือเมืองไทยลงคลิปใหม่ๆเมื่อไหร่ก็กดกระดิ่งติดตามมันเขาค่ะ เอาค่ะยินดีต้มมาสูงกูก็ค่ะ